สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำน้ำยาป่าปลากดคังนะครับกินกับขนมเส้นครับขนมจีนครับ พอดี มีปลากดนะครับเนาะแต่ใครมีปลาอะไรก็ทำได้นะครับเด้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไม่มีใบมะกรูดนี่นะ ไอ้กระชายครับกระชายแล้วก็พริกแดงพริกแห้งนะครับเด้อ เราก็ใส่ปลาร้าลงไปครับไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับใส่ได้ก่อนเลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ใส่จัก 3-4 ช้อนครับผมใส่ครับนับหมอนึงเนาะหมอหูหมอน้อยครับ รอเดือดครับเราจะต้มเครื่องแกงให้ เครื่องแกงมันสุกนะครับเนาะสุกแล้วไปเปื่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปช้อนแยกกางแยกอะไรออก แล้วก็เราถึงจะเอามาตำเนาะ นี่ครับผมมีปลาคังครับผมได้ปลากดคังมาจากแม่น้ำปิงครับงวดก่อนทำไปหลายเมนูแล้วครับตอนนี้มันเหลือครับ มันกินไม่หมดก็เลยต้องเอามาประยุกต์ทำลองทำน้ำยาป่าดูว่ามันจะรสชาติมันจะเป็นไงเนาะ จริงๆมันทำได้ทุกปลาครับเพื่อนๆมีปลาดุกปลาช่อน ปลาทูปลานิลก็ทำได้หมดครับ ตอนนี้เนื้อปลาสุกแล้วครับเดี๋ยวนี้สุกแล้ว น้ำเดือดบูดๆหรือน้ำอย่างนัวเลยครับนั่น ปลาก็สุกแล้วก็ไอตัวเครื่องก็สุกแล้วครับผมอันนี้ตักออกพร้อมกันเลย ตัก เนี่ยดูปลาเนื้อปลาแน่นๆครับเนื้อปลาสดมากครับ เดี๋ยวผมแช่ตู้ไว้ เดี๋ยวเราจะมากรองเครื่องครับเอาน้ำแยกน้ำแยกก้างแยกกากออกครับ ที่ใส่กระชอนนี่เด้อครับ พริกมันก็จะสุกกระเทียมเนี่ยครับสุกพอสุกแล้วก็จะตำง่ายครับเราพยายามช้อนออก เอาน้ำออกหลายๆนะครับเดี๋ยวเวลาตำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ตายิ่งนะครับ นี่ครับ น้ำออกให้หมดครับเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยครับจะเอาไปแยกครับ แยกไอ้พวกเครื่องครับไปตำครับ เราก็จะเอาก้างไปทิ้งแล้วนะครับเนาะเพราะปลามันมีก้าง พวก หอมแดงก็สุกดีครับพริกก็สุกดีเปื่อยครับตำง่ายครับแต่ว่ามันจะมีน้ำหน่อยนึงครับต้องตำเวลาตำต้องระวังครับ ค่อยๆโขลกผมใช้โคกหินเนาะหินมันก็จะ ทำให้เรา ประหยัดเวลาครับโคกหินมัน แหลกง่ายครับละเอียดง่ายครับ ผมใส่ขมิ้นไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นสีเหลืองๆครับนี่ สีน้ำแกงมันจะ นัวๆครับมันจะเข้มๆน่ากินครับผมแล้วก็หอมด้วยครับถ้าใส่ขมิ้นนะ แต่ทีเด็ดจริงๆต้องเป็นกระชายครับใส่กระชายหลายดีครับน้ำยาป่า ตำนะครับแต่ผมไม่ตำละเอียดหลายนะครับผมว่าเอาเครื่องไว้เคี่ยวๆจักหน่อยแต่ก็ ไม่ทางละเอียดหรอกครับแกะปลาครับ แกะแยกปลาแยกก้างบูเนื้อเนี่ยปลาคังนี่สดๆนี่ยังแน่นนะครับเด้อปลาเพราะว่าปลาไม่ได้แช่น้ำแข็งเลย ปลาได้มาสดๆเขาก็เอามาขายเลยครับ ผมเลยซื้อมา ทำได้หลายเมนูครับเนี่ยดูเนื้อเพื่อนๆดูสังเกตดูครับ ปูเนื้อออกมานี่ยังแน่นอยู่เลยมันไม่เละไม่เหลวเลยครับ ผมใช้ จะ ป้องนึงครับเพราะปลามันตัวใหญ่ครับ เทียบกับกะละมังก็ โอ้ ได้เต็ม เกือบเต็มกะละมังคือกันครับ เอาเนื้อปลาที่เองแกะนะครับมาตำใส่เครื่องแกงนะครับเดี๋ยว ตำให้ผสมกันมันจะนัวมันจะเข้า กันก่อนที่ว่ามันจะไปอยู่ในหม้อนะครับเนาะ ตำโขกโขกโขก แต่ผมจะไม่โขกละเอียดหลายครับผมจะให้มันเหมือนจะมีเนื้อปลาแบบ เป็นตอนน้อยๆจักหน่อยนึงครับพอได้ตักเห็นตักกินนะครับ โอเคครับเนี่ยโอ้ตำประมาณนี้พอแล้วผมแต่ว่าใครชอบละเอียดก็ตำให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับผมไม่ผิดนะครับ ทำกับข้าวไม่มีพิษอยู่แล้วครับสูตรไหนก็สูตรไหนใช้ได้หมดครับ นะครับมาเทใส่น้ำที่เองต้มปลาร้ากับเครื่องเมื่อกี้ครับ เทใส่ไปเลยจริงๆทุกอย่างสุกหมดแล้วครับนี่ เองเทเองให้น้ำเดือดแล้วเองเดี๋ยวเองใส่ผักก่อนเรียบร้อยครับ ครับ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับเนี่ยจังหวะนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงอะไรครับให้แค่เขาเดือด ให้มันผสมกับน้ำเนื้อกับน้ำมันเข้ากันเฉยๆครับ นะฮะเดือดประมาณนี้ ใส่ปรุงเครื่องครับผมเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายครับ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรนะครับเนาะเพราะว่ามันใส่ปลาร้าไปแล้วปลาร้ามันมีความเข้มข้นอยู่แล้วครับ ใส่เพื่อความมั่นใจเฉยครับนี่ใส่น้ำปลาไปจักหน่อย ที่ชิมก่อนใส่ก็ดีนะครับเด้อเดี๋ยวมันจะเค็มเกินเพราะว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วครับ ผมไม่ใส่เกลือเลย นี่ครับ เสร็จแล้วปิดไฟใส่ผักเลยครับ เป็นต้นหอมครับใบมะกรูดครับหอมๆนี่ก็พอแล้วครับ น้ำยาป่าเนี่ยโอ้ทีเด็ดมากครับแก้แห้งอย่างดีนะครับ ดึกๆกินเหล้าดึกๆนี่ดิ เช้ามาวันหยุดนี่ ต้องใส่ครับขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยครับ บางทีบอกครับใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับเด้อ ปลาช่อนผมเคยลองทำก็อร่อยกันครับปลาช่อนมันจะ เนื้อคล้ายๆกันครับแน่นๆปลาเป็นไอ้สดๆหน่อยนะครับเด้อ นี่แหละกินในชามเบลอเลยกินได้หม้อนี่ กินได้ตั้ง 3-4 เวลาครับ กินแบบเบื่อไปเลยนะครับ ทำทีเดียว พริกก็จะเผ็ดครับเผ็ดมากเลยครับโอ้โหแก้แห้งอย่างดีเลยครับพี่น้องตอกจานเดียวดิเรียบร้อย ลองทำกันดูนะครับเด้อลองไปทำกันดูครับผมว่าสูตรนี้ก็เด็ดอีกสูตรหนึ่งครับ แต่ใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับยังบอกเด้อ